เรามาดูพลังที่ดูเหมือนจะโกงกันครับ แต่ก็ยังมีจุดอ่อนอันใหญ่หลวงอยู่ นั่นก็คือพลังของพัศดีมาเจลแลนนั่นเอง โดยความสามารถของมาเจลแลนนะครับ เขาเนี่ยใช้ผลเวนอมครับ หรือก็คือผลพิษนั่นแหละ ตัวเขาเองเนี่ยจะถือว่าเป็นมนุษย์พิษโดยสมบูรณ์แบบทั้งตัว แม้กระทั่งลมหายใจก็ยังเป็นแก๊สพิษด้วย เขามีความสามารถในการสร้างพิษที่ร้ายแรงออกมาจากร่างกาย โดยพิษเหล่านี้เนี่ยสามารถเพิ่มความร้ายแรงโดยการกินพิษจากภายนอกเข้าไปได้ด้วย มันก็จะเพิ่มเป็นทวีคูณเข้าไปอีกครับ โดยพิษที่เขาสร้างขึ้นนะครับ มีผลทำให้หลอนประสาทได้โดยตรง และไม่เพียงเท่านั้นนะครับ พิษของเขาเนี่ยมีทางพิษที่สามารถทำลายกล้ามเนื้อได้ กัดกร่อนเนื้อเยื่อของสิ่งมีชีวิตก็มีครับ ส่วนจุดอ่อนของเขานะครับ พิษที่เขาสร้างขึ้นเนี่ยมีผลต่อสิ่งมีชีวิตครับ โดยไม่สามารถทำอันตรายต่อสารอนินทรีย์ได้จำพวกเทียนขี้ผึ้งหรือว่ากาวครับ นอกจากนี้นะครับ ข้อเสียใหญ่ ๆ เลยก็คือ การสร้างการต่อต้านพิษเนี่ยจำเป็นต้องกินพิษเข้าไปส่งผลให้เขาเนี่ยเกิดอาการท้องเสียอยู่บ่อยๆ เรียกได้ว่าวันๆเนี่ยไม่ทำอะไรครับ นั่งขี้อยู่อย่างเดียวครับทำงานไป สิบสอง ชั่วโมง นั่งขี้ไปแล้วประมาณ สิบ ชั่วโมง ทำงานจริงๆแค่ สอง ชั่วโมงครับ นอกนั้นอยู่ในห้องน้ำหลังดูกันจบแล้วนะครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าจำนวนคนดูทั้งหมดเนี่ยมีคนดูเพียงแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่กดติดตามครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้อยู่เนี่ยรบกวนกดติดตามให้หน่อยได้ไหมครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปครับผมฝากหน่อยนะครับ